สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ หมากับแมวนะคะ อยู่ด้วยกัน วิธีทำให้หมากับแมวอยู่ด้วยกันนะคะ แมวตัวนี้นะคะ ชื่อฟูนะคะ หรือนำโชค เพิ่งซื้อมาได้ หนึ่งเดือนนะคะ วิธีเลี้ยงแมวกับหมาแจ็ครัสเซลนะคะแจ็คเนี่ยเห็นอะไรมันจะกัดมันจะฆ่า เอาเอาฟูมาครั้งแรกนะคะ เรามีวิธีนะคะ เอา เอามาครั้งแรกลูกสาวก็กลัวนะคะ เป็นเป็นหมาของจีน่านะคะ เป็นแมวของน้องจีน่าค่ะ พันธุ์เปอร์เซียนะคะ ฟูนะคะ อุ้ยค่อยๆ เนี่ยค่ะ มาครั้งแรกมันก็จะแบบกลัวเราก็เอาขึ้นไปบนบ้านก่อนนะคะ เอาขึ้นไปบนบ้านก่อน แล้วทีนี้อ่ะ ค่อยๆเอาลงมานะคะ ให้คุ้นเคยกับหมา แล้วเราต้องพูดกับหมาว่า อันนี้เป็นเป็นน้องฟูนะ ห้ามกัด ถ้าตัวไหนกัดจะถูกตี ทีนี้หมาเนี่ยมัน ทีแรกแมวก็จะกลัวมากเลยนะคะ เอามาครั้งแรกนี่แมวกลัวมากค่ะ เราก็เราก็แบบ เออ เราเคยมีแมวอยู่แล้ว เราก็เออ เคยเลี้ยงอยู่แล้ว เอามาทีนี้มันก็แต่แมวอาจจะกลัวหมามาก แต่หมาก็จะเอ๊ะ อะไรตัวดำๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็ค่อยๆเอาลงมาแล้วก็ พยายามแบบว่าอย่ากัดนะอะไรอย่างเงี้ย เห็นกันครั้งแรกก็ขู่นะคะ ขู่ขู่กว่าจะคุ้นเคยกันได้ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ก็แมวจะไว้ใจหมานะคะ ก็แมวจะไว้ใจหมา เพราะว่าแจ็ครัสเซลมันชอบเล่นแรงด้วยนะคะ อเล็กเข้ามาให้ทางหลังมาให้ข้างหลัง เอออยู่บนโต๊ะ
กับแมวนะคะ จุจูค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย พอมันคุ้นเคยกันแล้วมันก็เล่นกันค่ะ พอพอแมวไว้ใจหมา แล้วเขาเห็นว่า เออ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา เป็นของเราเขาก็เชื่อเชื่อฟังนะคะ เขาก็เริ่มเล่นกันนะคะ ตะมุตะมิ เห็นไหมนำโชค ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย จะเข้าหนึ่งเดือนนำโชคนะคะ เขาก็ ขู่กันเฉยๆนะคะ ขู่กัน แมวมันก็ฉลาดนะคะ แมว ฉลาดมาก จูหนูเป็นไงบ้างลูกหึ อย่าไปเล่นแรงนะ นำโชคเขาไม่ชอบนะ จูจู นำโชคเขาชอบนุ่มๆ ชอบซอฟต์ๆนะ จูจูนะ นะ นำโชค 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 โชคหลาย
อยู่รวมกับหมานะคะ ทั้งหมด ห้าตัวค่ะ หมาห้าตัว และที่สำคัญเป็น
กะซิกะซิ
หมาพันธุ์แจ็ครัสเซลด้วยนะคะ เอามาครั้งแรกนะคะ เอาแมวมาใหม่ๆแมวจะขู่หมา ให้อุ้มแมวไว้ค่อยๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็ เราก็จะบอกว่าห้ามกัดแมวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ๆจะไม่เข้ากันนะคะ จะไม่เข้ากันอเล็กไปตรงโน้นเลยไปตรงโน้นย้ายไปตรงโน้นพาหมาย้ายไปตรงโน้นเลยลูกทีนี้ อืม ก็ค่อยๆนะคะ ทีแรกเพราะว่าหมาแมวมันจะตกใจ เพราะว่ามันไม่เคยไม่เคยเห็นหมานะคะ แต่ตอนหลังแล้วมันก็จะค่อยๆไว้ใจนะคะ ทีแรกก็ให้เอาหน้ากับหน้าแมวกับหน้าหมานี่ เอาใส่กันอยู่นะคะ เอาแบบว่าติดๆกันค่อยๆ เราก็คอยสังเกตนะคะ มันก็ค่อยๆไว้ใจ นะคะ แต่ถ้าหมามีการขู่แมว เราจะตีหมาทันทีเลยนะคะ ตีหมาเลยบอกว่าห้ามกัด ห้ามกัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ห้ามกัด ห้ามกัดแมว หมามันก็จะเชื่อฟังนะคะ เชื่อฟังค่ะ แล้วก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา เรา หมาหมากับแมวนี่เจอกันแมวก็จะแรกๆก็จะซีเรียสหน่อยค่ะ จะไม่ผ่อนคลายนะคะ จะไม่ผ่อนคลาย แมวนี่ก็ค่อยๆลงบันไดมาครั้งแรกค่ะ ลงบันไดมา ลงแล้วค่อยๆมองหน้าหมาอะไรประมาณนี้ค่ะ หมาก็ไป ไปจุ๊บแมวอยู่นะคะ ไปแต่ว่า ว่าเดบไข่หวาน แต่เราก็แบบว่าใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์อะค่ะสามมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ถึงจะเข้ากันได้ แต่ finally นะคะ finally finally หรือ finally แมวกับหมาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ
ก็อุ้มแมวนะคะมาหาหมาทุกวันนะคะค่อยๆคุยไม่ไม่อเล็กเอาขึ้นไปบนโต๊ะแล้วก็คุยคุย วิธีการคือค่อยๆอุ้มแมวลงมาแล้วก็ให้ดูให้มากับเล่นกับหมาทุกวันนะคะเราก็นั่งถ้าหมาจะกัดแมวก็ตีปากนะคะตีตบตบหมาแบบว่าให้เขาจำห้ามกัดอะไร มันก็จะเชื่อนะคะผลสุดท้ายก็ อยู่กันได้เลยค่ะ อยู่กันได้เลยนะคะ ก็มี เอฟ ซี เข้ามาเห็นเราเคยลงไปแล้วล่ะตอนนั้นจะเป็นแมวบ้านนะคะที่ว่าโบนกับซีใช่ไหมคะที่อยู่ด้วยกันตอนนั้น ค่ะ ทีนี้ได้แมวมาใหม่ได้แมวมาใหม่มันก็ไม่กัดค่ะเพราะว่ารู้ว่าเราเลี้ยงแมว มันก็ไม่กัดเนี่ยค่ะแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะชื่อฟูค่ะ
ขนมหมา
หรือเราเรียกว่านำโชคนะคะ ค่ะ เนี่ยก็จะเล่นกันตะมุตะมินะคะ มันน่ารักมากเลยนะคะ
มาสิ
แมวก็ไม่กลัวหมานะคะ แมวเขาแบบ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า comfortable or not อะไร
ที่ทำได้ เออใช่
ใช่ไหม
comfortable
comfortable นะคะ comfortable ก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ หมายถึงว่าสะดวกสบายใช่ไหม
ใช่
ก็แบบเออไม่กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่แบบ comfortable comfortable นะคะ ค่ะ นะคะ เผื่อใครอยากเลี้ยงแมวกับหมาแจ็ครัสเซลนะคะ บางคนก็ชอบแมว ตัดสินใจว่าจะเลี้ยงหรือระหว่างแมวกับหมานี่ชอบทั้งสองอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ แต่อยู่ด้วยกันได้ค่ะรับประกันนะคะหมาไม่ฆ่าแมว แจ็ครัสเซลนี่ยิ่งเป็นหมาล่านะคะ ยิ่งเป็นหมาล่าเห็นอะไรก็ฆ่าทั้งหมดแต่ ถ้าแมวเป็นของเราเขาก็จะเชื่อฟังเรานะคะเอ้ยเอ้ยสายชาร์จมัม เขาก็จะเชื่อฟังเรา เนี่ยค่ะหมาน่ารักมากเลยนะคะ โอเค
มันใกล้จะหมดแล้ว
น้องอเล็กก็ให้ snack หมานะคะ
มันใกล้จะหมดแล้วมัมมัม
เขาก็จะไปเดินเล่นนะคะตอนนั้นโอเค
เอาสองอันที่สุดท้าย
ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะระหว่างหมาพันธุ์แจ็ครัสเซลกับแมวพันธุ์เปอร์เซียนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใคร มีคำถาม ก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเกี่ยวกับหมากับแมวที่อยู่ด้วยกันนะคะว่าเราจะจัดการอย่างไรนะคะ
ครับ
เรามีคำตอบให้มีคำปรึกษาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะแมวไม่ตายค่ะ
หนูชอบกินขนมไม่ใช่หรอ อ้าวปุกกี้ได้
ว่าแต่ตัวนี้เอาให้ตัวนี้ด้วย
อ้าวพลาสติก ใครวะเนี่ย ใครวะ
ทำไม
มันกินพลาสติกมันหมด
หนูหนูไข่หวานหนูหนู
ปล่อยปล่อย
น้อยไป
ไข่หวานก็หยอกด้วย
เล่นกันในสวนค่ะ
มั้งผมขอไปก่อนนะ
โอเค
เอ็มยูยู เอ็มยูหันมาหาผมผมผมจะไปแล้วครับผมจะไปแล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมนะครับ ครับ